สามรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
สมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์ จัดกิจกรรม Fake Story Festival รณรงค์ การรู้เท่าทันข่าวปลอม ร่วมกันหาทางออก ในการหยุด การนำเสนอข่าวปลอม เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2566 บนโรงแรมเอ็มเพรส พรีเมียม ตำบลช้างคลาน อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์สร้างความรู้ความเข้าใจด้านการรู้เท่าทันข่าวปลอม หรือ Fake Story Festival เพื่อร่วมกันหาทางออกในการหยุดการนำเสนอข่าวปลอม เพิ่มพื้นที่สร้างสรรค์การสื่อสารข้อเท็จจริงออกไปให้มากที่สุด
การ
ด้วยวิธีการสื่อสารใหม่ๆบนโลกออนไลน์
ว่าสถานการณ์ปัจจุบันและโลกปัจจุบันนี้
โดยมีผู้แทนสื่อ
แปลงไปเป็นอย่างมาก
ภาครัฐ สื่อในกิจการ
โดยเฉพาะสถานการณ์ช่วง 2-3 ปี
กระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์
ที่ผ่านมา
สื่อสิ่งพิมพ์
นะครับโลกก็เจอวิกฤตในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาว่าสถานการณ์ปัจจุบันและโลกปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมาก
สื่อออนไลน์ และนักกฎหมายเข้าร่วมกิจกรรม
โดยเฉพาะสถานการณ์ช่วง 2-3 ปี ที่ผ่านมานะครับโลกก็เจอวิกฤตในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้พี่น้องประชาชน นะครับแล้วก็พี่น้องสื่อ นะครับได้เข้าถึงสื่อ นะครับอย่างมากมายมหาศาล นะครับสื่อก็ มีทั้งประโยชน์และโทษ นะครับเมื่อกี้ ฟังผู้จัดนะครับได้พูดถึงในเรื่องของ ข้อมูลที่เป็นข้อมูลลวงนะครับอาจจะเป็นคำใหม่ นะครับแต่เดิมเราอาจจะคุ้นชินคำว่า fake news หรือข่าวปลอม นะครับซึ่งสถานการณ์หลังๆเนี่ยมักจะมี ความเข้าใจผิด และก็สร้างปัญหาให้กับสังคม โดยใช้ ข้อมูลลวงเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของพี่น้องประชาชน นะครับเราอาจจะมองว่า ข้อมูลลวงเหล่านี้เนี่ยมันก็สัมพันธ์นะครับกับเรื่องของการถูกหลอกลวงการเข้าใจผิด นะครับและคิดว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชน ได้เสพสื่อตรงนั้นนะครับมันส่งผลกระทบต่อปัญหาทางสังคม ตรงนี้นะครับจังหวัดเชียงใหม่เองนะครับก็ขอความร่วมมือพี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็พี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ ได้สร้างสัมพันธภาพแล้วก็สร้างภูมิ ให้กับตัวเองและให้ภูมิให้กับพี่น้องประชาชน ถ้าเรามีภูมิป้องกันตัวเองแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถที่จะ วิเคราะห์แยกแยะได้ว่าตรงนี้เนี่ยมัน เป็นสื่อ นะครับแล้วก็เป็นข้อมูลลวงหรือไม่ นะครับหลายๆอย่างนะครับในสังคมต้องใช้ระบบการตรวจสอบ นะครับ หรือว่าภาษาฝรั่งเรียกว่า cross check นะครับในการที่จะตรวจสอบข้อมูลตรงนั้นว่าจริงหรือไม่อย่างไร อาการเหล่านี้เนี่ยครับก็จะสร้างความ นะครับลุกลามบานปลายจากข้อมูลลวงกลายเป็นว่า เป็นข้อมูลที่นำไปสู่การ ใช้เป็น นะครับวิถีทางที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการใช้ข้อมูลเท็จในการหลอกลวงพี่น้องประชาชน นะครับ ซึ่งเรา เห็นมากมายนะครับ ความรุนแรงที่สำคัญที่สุดก็คือ ที่เราเห็นในปัจจุบันก็คือในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ อันนั้นก็คือหมายถึงว่าข้อมูลลวงนะไม่ใช่ข้อมูลจริง แต่จะทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนนะครับเผชิญสถานการณ์โดยที่มีภูมิของตัวเอง อันนี้เป็นสิ่งที่จังหวัดเชียงใหม่มองว่าน่าจะยั่งยืน นะครับ ก็อยู่ที่พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ที่ท่านอยากเห็นท่านไปขยายผลนะครับ ไปช่วยกันได้สร้างภูมิอย่างอื่นตอนแรกสร้างภูมิให้กับตัวเองก่อนนะครับแล้วค่อยสร้างภูมิให้กับเครือข่ายพี่น้องประชาชน ผมเชื่อมั่นว่าถ้าพี่น้องประชาชน คนไทยนะครับ มีภูมิของตัวเองเนี่ยอะไรก็มาหลอกลวงไม่ได้ นะครับ ถึงจะเป็นข้อมูลลวงข้อมูลเท็จก็ไม่สามารถเข้าถึง พี่น้องประชาชนได้ ถ้าพี่น้องประชาชนมีภูมินะครับ ป้องกันตัวเองนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างภูมิป้องกันตัวเอง นะครับ ให้พี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนที่สนใจมา ได้พูดได้คุยนะครับ ได้ใช้เวทีตรงนี้นะครับ ในการที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่าเราจะตั้งรับสถานการณ์อย่างไรบ้างนะครับ ก็หลายๆคลิปที่ออกมานะฮะก็ทางรัฐบาลก็ออก ทาง สื่อทาง โทรทัศน์นะครับ ในเรื่องของข้อมูลลวงข้อมูลเท็จนะครับ ในเรื่องของ แชร์อย่างนี้แล้วมันจะ จริงไหมหรือไม่จริง นะครับ อันนี้ก็คือความตื่นตัวที่ภาครัฐนะครับ ต้องการให้พี่น้องประชาชนโดยสื่อโดยตรงด้วยนะครับ ว่าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ อย่างนี้มันไม่ใช่ความจริงอะไรเงี้ยนะก็ เรียนฝากขอบคุณนะครับกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการการกระจายเสียงโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม เพื่อประโยชน์สาธารณะหรือกทปสนะครับ ที่สนับสนุนงบประมาณ นะครับ ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้และหวังว่า Facts Story Festival เป็นกิจกรรมที่ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับพี่น้องคนเชียงใหม่ทราบว่าท่านไปหลายๆจังหวัดนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางผู้จัดด้วยนะครับที่ให้โอกาสพี่น้องสื่อมวลชนในจังหวัดเชียงใหม่และพี่น้องประชาชนนะครับ ได้รับทราบข้อมูลและสร้างภูมิให้ตนเองนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ในนามของจังหวัดเชียงใหม่ขอเปิดงาน Facts Story Festival ปลุกสังคมรู้เท่าทันข้อมูลลวง ขอให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จและบรรลุวัตถุประสงค์ครับ ขอบคุณครับ
ภาครัฐรวมทั้งผู้บริหารสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์ทุกท่านค่ะดิฉันสราญทิตาชนะชัยโทพัฒน์นะคะเป็นหัวหน้าโครงการนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณท่านรองผู้ว่ามากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานในวันนี้นะคะเราจะมีกิจกรรมวันนี้ทั้งวันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับโครงการนะคะโครงการรณรงค์หยุดข้อมูลลวง Stop Fake Spread Fact นะคะเป็นโครงการที่สมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์นะคะได้รับทุนสนับสนุนนะคะจากกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะหรือกทปสนะคะเป็นโครงการที่มีการรณรงค์ในเรื่องของขอใช้คำว่า fake news หรือข่าวปลอมก่อนนะคะเดี๋ยวจะบอกทีหลังว่าทำไมถึงไม่ใช้คำนี้แล้ว เรารณรงค์เรื่องนี้ค่ะกับกลุ่มเป้าหมายหลัก2กลุ่มนะคะก็คือกลุ่มประชาชนผู้รับสารแล้วก็กลุ่มสื่อมวลชนนะคะเรารณรงค์ทั่วประเทศค่ะทั่วทุกภาคเราเลือกออกมาทั้งหมด10จังหวัดนะคะซึ่งเชียงใหม่ก็เป็น1ใน10จังหวัดนี้นะคะที่สำคัญซึ่งเรามาที่นี่เนี่ยเป็นครั้งที่2แล้วนะคะโครงการนี้มีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนเนี่ยมีวิจารณญาณมีการตระหนักรู้ที่เกี่ยวกับสื่อรอบๆตัวเราโดยเฉพาะสื่อออนไลน์นะคะ สามารถที่จะมีวิจารณญาณแล้วก็ มีภูมิคุ้มกันรู้เท่าทันที่สำคัญคือว่าไม่ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะกลุ่มสื่อมวลชนก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เราจะต้องรณรงค์ด้วยนะคะเพราะว่าสื่อมวลชนใหม่ๆต้องบอกว่าเป็นสื่อมิจฉาชีพเกิดขึ้นเยอะมากโดยเฉพาะในสื่อออนไลน์ในยุคปัจจุบันนะคะเราบางทีเราไม่รู้เลยว่าอันนี้เป็นสื่อที่มีสังกัดคนนี้เป็นสื่อที่ไม่มีสังกัดนะคะเพราะฉะนั้นสื่อมวลชนในสำหรับ part นี้เองเนี่ยเราก็ร่วมกันนะคะที่จะหาแนวทางในการที่จะกำกับดูแลนะคะ ในส่วนของกิจกรรมของเรานะคะเราดำเนินการเรื่องนี้มาประมาณปีครึ่งแล้วค่ะ โครงการนี้เริ่มจากการทำวิจัยทั้งหมด4เรื่องนะคะเราศึกษาสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในขณะเดียวกันเราก็ศึกษาเปรียบเทียบกับต่างประเทศเพื่อที่จะข้อมูลทั้งสองมาคอสกันในขณะเดียวกันเราจะมีการระดมความคิดเห็นนะคะจัดกิจกรรมแล้วก็ ศึกษาความคิดเห็นของคนทั่วประเทศเราเอาข้อมูลทั้งสองส่วนนี้ค่ะทั้งการวิจัยแล้วก็การระดมความคิดเห็นเนี่ยค่ะมา บูรณาการร่วมกันมาสกัดออกมาวิเคราะห์สังเคราะห์สกัดออกมาได้เป็นข้อมูลหนึ่งซึ่งเราก็พัฒนาเป็นหนังสือหรือคู่มือที่ท่านได้รับในวันนี้นะคะหนังสือคู่มือเล่มนี้ค่ะจะมี2ส่วนด้วยกันส่วนแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของคู่มือสำหรับสื่อมวลชนอันนี้ก็จะพูดถึงแนวทางที่จะกำกับดูแลซึ่งข้อมูลเนี่ยได้มาจากงานวิจัยล้วนๆเลยนะคะว่าในการที่สื่อจะกำกับดูแลกันนั้นเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่กำกับดูแลกันเองหรือ self regulation เท่านั้นแต่เรื่องนี้จะต้องเป็นการกำกับดูแลร่วมกันหรือ co-regulation กับภาคส่วนทุกๆภาคส่วนเลยค่ะไม่ใช่เพียงแค่องค์กรวิชาชีพนะคะจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนนะคะรวมไปถึงภาคประชาสังคมด้วยประชาชนที่สำคัญที่สุดก็คือ global platform เช่น Line Facebook Twitter Google ต่างๆ เหล่านี้คือ global platform ที่จะต้องเข้ามาเป็น key หนึ่งที่อยู่ในการกำกับดูแลเรื่องนี้ด้วยนะคะ อีก part หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการที่จะเราต้องรู้เท่าทันของสื่อยังไง รู้เขารู้เรายังไงนะคะ ข้อมูลดีๆจะอยู่ในเล่มนี้นะคะ ในส่วนของนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีกิจกรรมที่มีการ challenge ต่างๆ ระหว่างทางด้วยนะคะ ที่เราจัดกิจกรรมช่วง1 ปีครึ่งที่ผ่านมา
มนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053 240 829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ที่สำคัญราคาไม่แพง ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ